ขออนุญาตค่ะ
อ้าวแมรี่มาหาถึงห้องเลย มีอะไรหรือเปล่า
ค่ะอาจารย์ วันเสาร์นี้หนูต้องไปงานแต่งของเพื่อนชาวญี่ปุ่นที่ศาลเจ้า แต่หนูไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
การไปงานแต่งงานแบบญี่ปุ่นหรอ จริงๆก็ไม่ได้ต่างจากของไทยเท่าไหร่หรอก แต่อาจจะมีบางเรื่องที่ไม่เหมือนกัน เอางี้ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะ มารยาทการไปงานแต่งงานแบบญี่ปุ่น อันดับที่ 1 มารยาทการใส่ซอง มารยาทการใส่ซองในญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียว เพราะการใส่ซองในงานแต่งนั้นหมายถึงการแสดงความขอบคุณที่จัดงานแต่งขึ้น เงินนี้จะถูกนำไปหักลบค่าใช้จ่ายภายในงานต่างๆ เพราะมีค่าใช้จ่ายที่สูง ดังนั้นหากใส่น้อยเกินไปก็อาจจะถูกมองว่างก ใส่มากเกินก็อาจจะดูเหมือนเกินตัวไป เพราะฉะนั้นควรใส่ไม่เกินกำลังและไม่น้อยเกินไปจะดีที่สุด โดยส่วนมากนั้นจะนิยมใส่ซองประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เยน หรือก็คือเงินบาทเป็น 6,000 ถึง 10,000 บาท มารยาทอันดับที่ 2 มารยาทการแต่งกาย สำหรับผู้ชายอาจจะไม่ค่อยต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่ ที่ว่าห้ามใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าที่เปิดเท้าทุกชนิด แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือข้อห้ามในเรื่องของการใส่รองเท้าบูท ส่วนการผูกเนคไทนั้นควรเป็นเนคไทสีขาวหรือสีดำที่มีลวดลายเล็กน้อยเป็นพอ ส่วนการใส่สูทเองก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่เสื้อเชิ้ตนั้นก็ไม่ควรจะเป็นสีดำ ส่วนสาวๆก็อาจจะมีข้อห้ามที่เยอะหน่อย อย่างเช่นการใส่ชุดก็มีข้อห้ามเช่นกัน คือห้ามเป็นชุดสีขาวโดยเด็ดขาด เพราะว่าจะซ้ำกับชุดของเจ้าสาวถือเป็นการไม่ให้เกียรติ ชุดที่เหมาะที่สุดคือชุดวันพีซกับรองเท้าส้นสูง รู้แล้วก็อย่าลืมนำเอาไปใช้ด้วยล่ะ
คำศัพท์เกี่ยวกับงานแต่งงาน
ช่วงนี้ก็ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วนะ เราไปศาลเจ้ากันไหม
ศาลเจ้า หมายถึงศาลเจ้าที่เธอเคยเล่าให้ฟังน่ะเหรอ
ใช่ๆที่นั่นแหละ ใกล้ช่วงปีใหม่แบบนี้เราน่าจะไปขอพรกันหน่อยนะ
อืม เอาสิ
เดี๋ยวก่อนแมรี่ เราจะเข้าไปเลยแบบนั้นไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ ฉันนึกว่าเราก็แค่เดินเข้าไปขอพรได้เลยอะ
มานี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่น ศาลเจ้าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ ก่อนจะเข้าไปเราจะต้องล้างมือและบ้วนปากที่โชซุยะก่อน
ตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว เพื่อให้ร่างกายและจิตใจของเราบริสุทธิ์ก่อนถึงจะเข้าไปด้านในได้
แล้วตรงนี้คืออะไรเหรอ
อ๋อ เซียมซีน่ะ เธอสนใจจะลองดูไหม
เอาสิ
เป็นไงบ้าง ไหนขอฉันดูหน่อยสิ
อืม ดวงไม่ค่อยดีเลย
แมรี่ เธอได้โชคิจินะ ถือว่าปานกลางเลยล่ะ ยังไม่ต้องกังวล
จริงเหรอ
ใช่แล้ว ระดับของเซียมซีในญี่ปุ่นนั้นมี 7 ระดับ ก็คือไดเคียว เคียว ซูเอคิจิ โคคิจิ คิจิ ชูคิจิ ไดคิจิ โดยไดคิจิถือเป็นโชคที่ดีที่สุด ส่วนไดเคียวคือโชคร้ายที่สุดยังไงล่ะ
แบบนี้นี่เอง ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลยแหละ ขอบใจนะอาโออิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ